สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Admire ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอมและรีวิวรถกันอีกแล้วค่ะ ถ่ายทอดสดจากโชว์รูม Admire นะคะ ตั้งอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์เยื้องโรงพยาบาลยันฮีค่ะ หรือตรงทางลง MRT บางอ้อเลยนะคะ ตอนนี้เดินทางมาชมรถอยู่ที่ไหนก็มาง่ายค่ะ มีรถไฟฟ้าผ่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เส้นสมุทรปราการนะคะ นนทบุรีนะคะ หรือในกรุงเทพนั่นเองนะคะ มาลงที่ MRT บางอ้อแบบนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับ SUV แห่งค่ายใบพัดฟ้าที่บอกเลยว่าหลายๆท่านตามหา และต้องมีเจ้าของในไลฟ์นี้อย่างแน่นอนค่ะกับ X1 ที่ยอดฮิตอยู่ด้านหลังแอมแล้วทั้ง2คันเลยค่ะ มีมาให้เลือกถึง2แบบ2สไตล์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาวสวยอย่างโฉม xLine นะคะ หรือว่าจะเข้มดุดันเท่แบบ M Sport ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ วนให้ดูความสวยรอบๆคันกันก่อน ท่านไหนเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดนะคะ หากมองหา X1 เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน และยิ่งได้มือสองสภาพดีการันตีความสวยโครงสร้างตัวถังเดิมแบบนี้นะคะ ในราคาประหยัดเป็นล้านค่ะ ไม่ต้องจ่ายป้ายแดงสูงถึง3ล้าน วันนี้มาให้แล้วในราคาล้านต้นๆเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ ได้ขับ X1 ปีใหม่ๆ ในราคาล้านต้นๆเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ผ่อนสบายๆ72งวด หรือบางที่ให้ยาวนานถึง84งวดด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าออกรถในงบที่จำกัดได้เลย เดี๋ยวให้ดูเริ่มกันเลยจากคันสีขาวดีกว่าค่ะ ท่านไหนชอบสีขาวสวยๆนะคะ ในชุดแต่ง xLine นะคะ ต้องไม่พลาดคันนี้เลย สวยประวัติดีแถมยังมี BSI เหลือถึงกลางปีนี้ด้วยค่ะ กับ X1 S-Drive 18i xLine โฉม F48 นะคะ คันนี้ปี 2018 ค่ะ ที่ยังมี BSI นะคะ ยาวถึงพฤษภาปีนี้ด้วย ให้ดูภายในกัน ภายในก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ที่มาพร้อมเบาะหนังสภาพดีมาก แล้วเข้ามาเนี่ยกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ เรียกได้ว่ากลิ่นหนังยังหอมนะคะ ภายในสวยมาก เดี๋ยวขออนุญาตแพนให้ดูความสวยงามของคันนี้ เรียกได้ว่าเป็นรถมือเดียวที่เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีมากๆเลย ท่านไหนรับไปนะคะ ได้รถสวยถูกใจแน่นอนเลย นอกจากภายในสวยแล้วเนี่ย เพราะว่าเราคลีนและทำความสะอาดให้อย่างดีนะคะ ก็มาพร้อมออปชันเด็ดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction นะคะ ที่มาพร้อมระบบ Cruise Control ด้วยค่ะ จอตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นจอขนาดใหญ่นะคะ ที่ควบคุมง่ายๆนะคะ ด้วย controller เกียร์ 6 speed นะคะ ที่ขับขี่ได้ทั้งโหมดสปอร์ตนะคะ Comfort และ Eco Pro เรียกได้ว่าสวยนะคะ และยังขับสนุกด้วยกับเครื่องเบนซิน twin turbo 1,500 ซีซี 136 แรงม้าค่ะ ระหว่างนี้นะคะที่ชม ท่านไหนสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่และส่งรถสวยถึงหน้าบ้านนะคะ พลาดไม่ได้กับ X1 รถสวย สภาพดี มี BSI และที่สำคัญคัดเลือกมาแล้วนะคะ ว่ารถต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะ ตรวจ 344 จุดจากบริษัท Full Inspection เพราะฉะนั้นนะคะคำถามที่มีกันเข้ามานะคะว่ากลัวรถย้อมแมวจังเลยรถมือสองนะคะ หรือว่า รถเคยชนหนักมาไหมมีพลิกคว่ำมาไหมนะคะ นอกจากคำพูดยืนยันของทางเราแล้วเนี่ย เราก็ยังมีใบ certificate ตรงนี้นะคะ เพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าไปอีกนะคะ ว่าคุณจะได้รถสวย ราคาดีและไม่มีย้อมแมวอย่างแน่นอนนะคะ โอเค เรามาพูดถึงออปชันของคันนี้กันก่อน ในส่วนของ xLine เนี่ย ออปชันเขาก็จะมี ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย ที่เป็นทั้งระบบ Hands Free Access นั่นก็คือเตะเปิดได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบ Keyless Go นะคะ ปุ่ม Push Start นะคะ และยางที่ยังใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยปี 2021 ซื้อรถมือสองนะคะ ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่จะซื้อรถใหม่นะคะ เพียงแค่มีเลขไมล์ที่วิ่งมาบ้างแล้วนะคะ มีการใช้งานมาบ้างแล้ว แต่เราก็คัดเลือกรถที่สวยนะคะ แล้วก็มีออปชันดีๆแบบนี้นะคะ ที่คุณลูกค้าได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ แอดไมล์ทำให้หมดแล้วนะคะ รวมถึงตัวนอกรถด้วยกับรถสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ ก่อนออกเราก็มีบริการ เคลือบสปาให้นะคะ เคลือบแก้วเต็มระบบให้ เป็นยังไงกันบ้างคะรอบนี้สัญญาณโอเคขึ้นไหมนะคะ โอเคได้เลยค่ะโอ้ยถูกใจมากเลยคันนี้ถามราคากันมาแล้วนะคะ คันนี้ X1 นะคะ โฉม xLine ราคา 1,190,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 22,000 บาทเท่านั้นเอง คุณผู้ชม ประหยัดได้ เป็นล้านและแถมยังมี DFI ด้วยนะคะ ใครชอบสีขาว กับความเป็นโฉม xLine สวยๆแบบนี้นะคะ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยมาถึงอีกคันหนึ่งกันบ้างนะคะ บอกเลยว่า ไปไวอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นตัว M Sport รุ่นท็อปสุด เท่ๆแบบนี้กับ X1 S Drive 18D M Sport นะคะ ปี 2017 ค่ะ รุ่นท็อป Warranty ยังมีนะคะ เดี๋ยววนให้ดูกันเลย กับชุดแต่ง M Sport Package จากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้า ด้านหลัง ช่วงล่าง ล้อแม็กรวมไปถึงพวงมาลัย M Sport ภายในด้วยนะคะ ไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตก่อนที่จะไปดูด้านใน เดี๋ยวขออนุญาตแพลนไปที่ล้อก่อน อันนี้จะเป็นล้อ M Sport ที่แตกต่างจากรุ่น xLine เมื่อสักครู่นะคะ แต่เป็นโฉมเดียวกัน ก็คือโฉม F48 นะคะ แต่จะได้ตัว M Sport เพิ่มมา ภายในสีค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะคะ ก็คือเป็นเบาะสีน้ำตาล ปรับไฟฟ้าที่สภาพยังดีมากๆ กลิ่นยังหอมคันนี้ กับเลขไมล์เพียง 103,000 โลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้พวงมาลัย 3 ก้านแบบ M Sport ไปด้วย พร้อมระบบ Cruise Control และ Paddle Shift นะคะ ในส่วนของจอกลางเหมือนกันเลยนะคะ จอกลางมาพร้อมระบบ Navigation ด้วย เชื่อมต่อบลูทูธได้ แต่คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบนะคะ 4 สูบ 2.0 ลิตร 150 แรงม้าค่ะ ที่มาพร้อมเกียร์ออโต้ 8 สปีดนะคะ ท่านไหนเล็งตัว M Sport รุ่นท็อปภายในสวยๆ แบบนี้นะคะ ต้องไม่พลาดเลยกับราคาเพียง 1,370,000 บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์อีกแล้วค่ะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 25,000 เท่านั้น 25,000 ได้ขับ X1 แล้วนะคะ กับรถปีใหม่ๆแบบนี้ปี 2017 ค่ะ 1 คันก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกของนะคะ ในพื้นที่การเก็บสัมภาระที่กว้างอยู่แล้ว แต่สามารถปรับนะคะ ในส่วนของพื้นที่นั่งเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระที่แบนราบไปได้ด้วย ใช้งานได้เรียกได้ว่าครบตอบโจทย์ทุก ไลฟ์สไตล์จริงๆนะคะ กับคันนี้ 1,370,000 บาทค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจต้องรีบเลยนะคะ รีบโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ หรือจะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ก็มีแอดมินนะคะคอยตอบคำถาม นะคะในช่วง ยุค New Normal แบบนี้ค่ะ การซื้อรถออนไลน์นะคะ ก็ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ เพียงแค่ดูไลฟ์นี้นะคะ ผ่าน Facebook แฟนเพจ Admire โดย Bangorcar Center หรือจะดูย้อนหลังที่ช่อง YouTube Admire Car Channel นะคะ แล้วก็โทรมาค่ะที่เบอร์ 087-509-7878 นะคะ คุยเรื่องไฟแนนซ์นะคะทำการจองนะคะ แล้วไปจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านของคุณนะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บ ส่งรถสวยถึงหน้าบ้านเลยค่ะ เรียกได้ว่ามีรถทันใช้แบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมทักหรือโทรเข้ามาค่ะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับรถ X1 ด้านหลังค่ะ